สวัสดีครับ คุณทิพากรหรือเปล่าครับ รู้สึกยังไงกับเมืองพิชัยบ้าง แล้วก็รู้สึกยังไงกับ Kenny House บ้างครับ
โอ้ จริงๆพอ คือผมมาเนี่ยเมื่อวาน เอ่อวัน ศุกร์ใช่ไหมฮะแล้วก็มานอนค้างนี่แล้วพอเมื่อเช้าเราก็ได้
ครับ
ปั่นจักรยานตระเวน
ครับ
ตั้งแต่มื้อเช้ารอบเอออาจจะเรียกว่า รอบอำเภออะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ก็ถือว่า รู้สึกชอบแล้วก็ประทับใจเพราะว่าพิชัยเป็นอำเภอ ก็ถือว่าคือผมไม่อยากใช้คำว่าอำเภอเล็กๆอ่ะจริงๆแล้วก็ถือว่าเป็น กลางๆแล้วล่ะ
ครับ
คือยังก็ยังไม่ใหญ่แต่ว่าไม่ได้เล็กแบบ เงียบสงบคนน้อยนะสักทีเดียวอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ใหญ่คึกคัก
ครับ
เราถือว่าเป็นอำเภอที่เออน่าสนใจ รวมทั้งวิถีชีวิตผู้คนอะไรเงี้ยนะเราได้เดินตลาดตอนเช้าได้
ครับ
ทานอาหาร ท้องถิ่นบางอย่าง ทั้งทั้งขนมทั้งอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ถือว่าเออบางอย่างเราก็ เคยกินตอนเด็กๆอะไรเงี้ยแล้วก็หายไปนานไม่ได้กิน
อืม
เออแล้วก็ได้มากินที่นี่หรือว่าบางอย่างเราไม่เคยกินเราไม่เคยรู้ว่าเออที่นี่เขามีอะไรเงี้ย
อืม อืม
เราถึงชอบแล้วก็ เราก็ได้ปั่น ขี่จักรยานไปเที่ยวแหล่งโบราณสถานของ อำเภอ
ครับ
มีเรื่องประวัติศาสตร์มีความเป็นมาเรื่องกำแพงเมืองเรื่อง วัด เรื่องพุทธรูปเรื่อง เอ่ออนุสาวรีย์
ครับ
พญาพิชัยอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ถึง ผมชอบนะอ่าชอบ
ครับ อืม
ส่วน Kenny House เนี่ย เออเป็นเกสต์เฮาส์ที่เออตกแต่งได้มีเสน่ห์เอาของเก่ามาเล่นอะไรเงี้ยนะหรือ prop อะไรเงี้ย
นะ ครับ
แล้วก็ยิ่งเออ ห้องห้องนอนก็ยังเป็นแบบเหมือนเรานอนอยู่บ้านอ่ะใช่ไหมเออยังเป็นบ้านไม้บ้านกึ่งไม้กึ่งปูน
ครับ
นะฮะนอนมุ้งลวด เออยังเป็น ไม้กระดานอยู่อะไรเงี้ยเออ
อ่าฮะ
ถึงแม้จะมีฟูกขึ้นมาหน่อยแต่ก็โอเค
ครับ
ก็ชอบ
ครับผม
แล้วที่ที่ผมอย่างที่พอผมตื่นเช้าผมบอกเออไม่ได้ยินนานแล้วเด็กพวกนี้ไม่รู้จักคือ มีตีมียามเดินตีบอกเวลาเออ
ครับ ครับ
ผมจำเนี่ยผมได้ยินตอนตีสามครั้งหนึ่งแล้วตีสี่ครั้งหนึ่งก็เออแปลกว่าเออยังมี ยังมีคนเดินอาชีพนี้อยู่อะไรเงี้ยเออ
อ่าฮะ
ก็พอตื่นเช้ามาก็ได้คุย เห็นนี่ก็เล่าให้ฟังอ๋อที่ยังมีเพราะเห็นนี่เห็นนี่เห็นนี่อะไรเงี้ยก็เออก็เลยชอบใจเหมือนกันว่าเออเราไม่ได้ยินเสียงระฆังนี้นานมากเป็นสิบปีนะผมไม่ได้ยิน
ครับ ครับ
เออว่าเฮ้ยมีคนเดินเดินยามเคาะระฆังบอกเวลาทุกชั่วโมงบอกเวลาชาวบ้านอะไรเงี้ย
อืม
เออก็ดูชอบ
ครับ แล้วเส้นสดเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อเส้นสดอร่อยนะก็ไม่นึกว่าถึงว่าเออ คุณเคนนี่จะทำ เส้นสดได้อร่อย
ครับ
เหนียวหนึบนุ่มดีอะไรเงี้ย
อ๋อขอบคุณครับครับแล้วแล้วมีอะไรจะแนะนำกับนักท่องเที่ยวท่านอื่นบ้างครับว่า
เออ
มาพิชัยแล้วเป็นยังไงอยากจะแนะนำอะไรครับ
ครับถ้าถ้านักท่องเที่ยวที่รู้สึกชอบวิถีชุมชน นะแล้วก็เออไม่พลุกพล่านคนไม่พลุกพล่านมาก
ครับ
เอ่อดูอบอุ่นอะไรเงี้ย ก็ ควรจะลองมาสักครั้ง
ครับ
อ่ามาพักมาดูชีวิตชุมชนตั้งแต่เช้า
ครับ
ปั่นจักรยานรอบอำเภอ
ครับ
นะดูชีวิตผู้คนอะไรเงี้ย
ครับ
ผมโอเคเลยอ่ะ
ครับผม
ไม่แพงไม่แพง
ครับผม
ครับ <laughs> ถ้ามีเวลาแล้วก็มีจังหวะ
ครับผม
ก็จะมาแน่นอน
ครับผมครับครับยินดีต้อนรับเสมอครับขอบคุณครับ
นะ ครับมาแวะดื่มเบียร์กัน กับทางเจ้าของเกสต์เฮาส์มาคุยสนุกสนุก
<laughs> ยินดีครับยินดีครับครับผมขอบคุณครับ
ได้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  ขอบคุณครับสวัสดีครับ
โอเคครับแล้วพบกันใหม่นะครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวปีหน้า ปีหลังปีหน้าเดี๋ยวมาเที่ยวกันใหม่
ครับ เดือนหน้าเหรอครับ
<laughs> รับปากเข้าไปแล้ว
<laughs> ครับผม
มาดื่มเบียร์ทั้งคืน
ขอบคุณครับ <laughs>